ใครเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลใหม่ของไทยต้องรีบติดต่อกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงความมั่นคงภายในของสหรัฐเลยนะครับเพราะว่า รายงานล่าสุดว่าด้วยประเทศที่สหรัฐมองว่าปกป้อง และ ให้การคุ้มครอง องค์กรผู้ก่อการร้ายในเอเชียนั้นมีชื่อไทยปรากฏด้วยอย่างน่าแปลกครับ อย่าลืมว่าแปดปีที่แล้วสมัยจอร์จ ดับเบิลยู บุชเป็นประธานาธิบดีนั้น ไทยนี่เป็นพันธมิตรนอกนาโต้ที่สำคัญยิ่ง แสดงว่าเรื่องความมั่นคงนั้น อยู่ในแนวทางเดียวกันแต่ล่าสุดรายงานของกระทรวงความมั่นคงภายในของสหรัฐภายใต้โอบามาบอกว่าไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่สหรัฐมองว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับองค์กรก่อการร้ายใช้คำว่า risk country in promoting, producing and protecting terrorist organizations น่าแปลกมากเพราะว่าไม่ทราบครับว่า รายงานอย่างนี้มาจากไหน อาจจะมาจากที่ว่าประเทศไทยเคยจับ กลุ่มผู้ก่อการร้ายอาจจะมีรายงานข่าวกรองออกไปว่าประเทศไทยเป็นที่ผ่านไปผ่านมาของกลุ่มก่อการร้ายระหว่างประเทศทั้งๆที่ว่าคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับการก่อการร้ายในประเทศไทย แต่นี่แหละครับที่ทำให้ประเทศไทยเราจะต้องรีบ ถามไปที่สหรัฐครับว่ามันเกิดอะไรกันแน่ทำไมประเทศไทยจึงไปอยู่ในรายชื่ออย่างนี้ได้เพราะว่าไทยก็ประกาศว่าร่วมมือกับสหรัฐในเรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายสากลมาตลอด และที่น่าสนใจก็คือว่าในบรรดาประเทศที่สหรัฐบอกว่าเข้าข่าย ประเทศที่มีความเสี่ยง ที่ปกป้ององค์กรก่อการร้ายระหว่างประเทศนั้นนอกจากไทยแล้วก็มีประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐอย่างเช่นอียิปต์อิสราเอลและฟิลิปปินส์ด้วย ก็แสดงว่าคำนิยามการจัดให้ประเทศไหนอยู่ในค่ายของการเสี่ยงภัยเกี่ยวกับการสนับสนุนการก่อการร้ายนั้นค่อนข้างจะเพี้ยน ถ้าไม่รีบติดต่อและแก้ไข เราก็จะถูกหลายองค์กรระหว่างประเทศมองว่าเราอยู่ในข่ายที่ ทำในสิ่งที่ประเทศอื่นๆเขารังเกียจ รัฐบาลใหม่ต้องรีบแก้ไขเอาชื่อออกจากรายชื่อนี้อย่างด่วนเลยครับ